กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยอยู่ที่เรื่องก็ได้เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ GM ใจดีอีกแล้วนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เราอีกหนึ่งจี้ซึ่งเป็นจี้ที่เขา confirm การันตีว่าเป็นจี้เครื่องราง tier หนึ่งด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับอุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy เข้าสู่เซิร์ฟไทยถึงที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมบอกเลยว่าจี้เนี้ยถ้าอยู่เซิร์ฟนู้นน่ะเขาเป็นจี้ที่เอาไว้เล่นกับตัวละครที่มีชื่อย่อว่าหอรอยอนะครับผมโอ้ยน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะแต่เซิร์ฟนี้ไม่มีหอรอยอนะครับผมแล้วเราจะเอาไปเล่นกับใครล่ะใช่ไหมอ่ะมาดูความสามารถก่อนกันแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยคิดว่าเอาไปเล่นกับใครดีเมื่อฉันตกมายัง landmark ของตัวฉันเองหรือก่อสร้าง landmark ของฉันเองนะครับผมมีโอกาส 60% ที่จะติดตั้งกับดักสปริงเนาะกับดักสปริงนี้นะครับผมก็ติดตั้งที่ไหนก็ได้นะครับผมถ้าหากใครไปลงก็จะเด้งไปยัง landmark ที่แพงที่สุดเนาะของผู้ติดตั้งนะครับผมพอเหยียบเสร็จแล้วมันก็จะหายไปเนาะแล้วก็สามารถวางได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผมใน map ถ้าเกิดว่าวางอันที่2อันแรกจะหายไปนะครับผม แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 80% เนาะที่จะยกเว้นข้ามทางสามารถยกเว้นได้สูงสุด 2 ครั้ง และก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามที่มีเมืองคูณอยู่นะครับผมก็มีโอกาส 70% ย้ายเมืองคูณไปยังเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับ วู้ฮู้เป็นไง เป็นไงสองอันเนี้ยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อันที่ว้าวก็คืออันนี้นะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมที่เราสามารถวางกับดักสปริงใน turn ของเราได้ปกติต้องวางตอนจบ turn หรือไม่วางตอนเริ่ม turn ด้วยความสามารถของลูลูเบลนะครับผมวางตอนเริ่ม turn เนาะจบ turn ก็จี้ทั่วไปนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างควบคุมอะไรได้ยากนะครับผมแต่อันนี้เราจะควบคุมได้ง่ายขึ้นก็คือวางเลยนะครับผมแต่มันจะคล้ายๆกับ จี้หลุมดำอ่ะก็คือวางแล้วเราก็ไปลงแล้วเราก็เด้งไปยังในมันที่แพงที่สุดหรือไม่ก็บังคับลูกเต๋าเขามาตกมายังสปริงนี้แล้วก็เด้งไปนะครับผม เอ๊ะจี้นี้มันเหมาะกับฮารายองเหรออุ้ยฮอรยอนะครับผมจี้นี้มันน่าจะเหมาะกับไกอามากกว่ามั้งเพราะว่าไกอามีความสามารถในการ บังคับลูกเต๋าน่ะ จี้นี้เอามาให้ใครเนี่ยมันก็เป็นจี้ที่นานแล้วนะครับผมลุงก็ลืมไปแล้วเนาะส่วนวิธีการหานะครับผมลุงยังไม่ลืมนะครับผมเพราะว่าเอา รีเฉย โอเคเรากลับไปดูวิธีการหากันต่อนะครับผมเมื่อกี้เกมแกงลุงนิดหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าแกงอร่อยมาก วิธีการหานะครับผมเราสามารถหาจี้นี้ได้ง่ายๆเนาะจากการสะสมนะครับผมเป็นดิจิตอลสีทอง S นะครับผมทั้งหมด 4 อันด้วยกันเนาะแล้วก็เอามาแลกอุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้อุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy นะครับผมเราสามารถเอามาแลกเป็นอย่างอื่นได้นะครับผมเช่นไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะครับผมที่มีความสามารถในการต่อยใช่ไหม น่าจะใช่ฮะ หมีน่ารักมีความสามารถต่อยใช่ปะ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะลดลงมาเหลือแค่3ชิ้นนะครับผมเป็น jetpack หนามน้ำแข็งซึ่งลุงกำลังเล็งๆอยู่ว่าลุงอยากได้ความสามารถเสาน้ำแข็งไปเล่นกับน้อง เลน่านะครับผมเนาะและอย่างอื่นๆก็ไม่มีอะไรละ และการสะสมนะครับผมแปลดิจิทัลสีทองนั้นเราจะต้องสะสมนะครับผมกับดักไม่ดี1 3ชิ้นนะครับผมแล้วก็สมุดอัญเชิญกับดักอีก2ชิ้นนะครับผมอย่างสุดท้ายเป็นแป้นก่อสร้างอีก2ชิ้นแล้วทำไม A บวกหา2แล้ว A มาจากไหนอีก2อันนะครับผม A มันต้องมีอันเดียวไม่ใช่เหรอแล้ว A ทำไมอันนี้หา3อัน งงมากนะครับแต่การสะสมทุกๆนะครับผมไอ้นี่เนาะ แป้นกับดักอัญเชิญนะครับผมก็เอามาแลกเป็นจี้เครื่องรางสุดฮิตได้3วันสุดท้ายได้แน่นอนอุปกรณ์เขียนแบบ UFO ก็ไม่ได้แย่นะครับผม แต่อย่างอื่นก็ดีกว่าเนาะขอให้ได้อันบนๆก็แล้วกันนะครับสาธุ ก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้ก็เปลี่ยน skin เนาะก็สวยขึ้นไหมล่ะ สวยสวยสวย โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะอ๋อแล้วก็ลูกเต๋าเดซี่มาใหม่แล้วนะครับผมก็ไปซื้อด้วย สวยนะเนี่ย <laughs> อีกแล้วเหรอ ทำไมวันนี้มีแต่อะไรสวยๆนะครับผม จะหาไหมอะ คิดอยู่ หาแล้วเอาให้ใครใช้ ตัวที่ลุงเล่นแต่ละตัวไม่จำเห็นจำเป็นต้องใช้เลย ฮารายองก็ไม่มา ไกอาก็ไม่มีนะครับผมโอ้ยมันช่างน่าเศร้ายิ่งนักสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมพบกันใหม่ที่หน้าขอทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือเที่ยวได้ก็มาลายเกมเศรษฐีนะครับผมเอาล่ะอย่าลืมเก็บเพชรไว้หาตัวละครโหดๆก่อนที่จะหาจี้โหดๆนะครับผมจุ๊บๆ